หลังจากอัดคลิปไปเนี่ยปัญหามากมาย พวกเธอมีปัญหามากมายถามมา เอางี้นะ ถ้าเธอได้เงินไปแล้วนะ เงินดิจิตอลวอลเล็ตนะ เงิน 10,000เนี่ยที่เขาให้นะ จะจ่าย 5,000 หรืออะไรอย่างนี้ต่างๆนะ ถ้าเธอไม่สบายใจ เธอเกลียด เธอกลัวตระกูลชินวัตร เธอเกลียดทักษิณชินวัตร เธอเกลียดแพทองธารชินวัตร ไม่ได้มา นู่นนี่นั่นอบริจี้ เกลียดพรรคเพื่อไทย เกลียดภูมิใจไทย เกลียดพรรคร่วมอะไร เธอไม่อยากใช้เงิน เธอไม่อยากไป โอนมา โอนมาเลยเดี๋ยวฉันรับจบ เธอโอนมาพอเขาโอนเงินสด เธอโอนต่อได้ เธอโอนมาให้ฉัน ฉันจะเป็นคนรับผิดชอบในส่วนนั้นเอง อันนี้จบปัญหาสำหรับใครที่เกลียดที่กลัวเป็นทักษิณ phobia เป็นชินวัตร phobia ส่งโอนเงินมา โอนมาเลยเดี๋ยวฉันรับจบให้ ฉันจะจัดการเอง โอนมาเสร็จปุ๊บเธอด่าได้เลย เธอไปด่าต่อ แล้วเดี๋ยวฉันจะจัดการตรงนี้เอง นึกออกไหม อันนี้ก็คือเคลียร์นะสำหรับใครที่ได้เงินมาแบบไม่อยากใช้แอนตี้อะไรอย่างเงี้ยโอนมาเลยนะ